เตรียมแพ็คกระเป๋าแล้วออกเดินทางในแบบ Amazing Tour ตระการตาพาเพลิน สี่ วัน สาม คืน โปรแกรมท่องเที่ยวสุดฮิปร่วมเดินทางท่องเที่ยวไปกับเราในจังหวัดน้องใหม่ บึงกาฬ สองนางศาลศักดิ์สิทธิ์ อิทธิฤทธิ์หลวงพ่อใหญ่ แหล่งน้ำใสหนองกุดทิง สุดใหญ่ยิ่งแข่งเรือยาว หาดทรายขาวเป็นสง่า น่าทัศนาแก่งอาหง งามน้ำโขงที่บึงกาฬ สุขสรานที่ได้ยนต์ มาร่วมสัมผัสวิถีชีวิต ชมทิวทัศน์ริมฝั่งโขง ใกล้ชิดธรรมชาติ ตื่นตาตื่นใจกับวัฒนธรรมประเพณีไหลเรือไฟ รวมพิสูจน์ความเชื่อที่สืบทอดต่อกันมา บั้งไฟพญานาค จับจ่ายเลือกซื้อสินค้าโอท็อปนานาชนิด อิ่มเอมกับอาหารอร่อย แวะชิมอาหารพื้นบ้าน เยี่ยมชมอารยธรรมสองฝั่งโขง ไทยลาว ประสบการณ์อันแปลกใหม่ รอให้คุณได้สัมผัส A Touch of Luxury ความหรูหราที่สัมผัสได้ ไปกับเรานะครับ ตระการตา ทราเวล